Hotline Thailand.
สายตรวจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน สายตรวจสิ่งแวดล้อม เมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายน 2564 มูลนิธิน้ำเพื่ออีสาน ได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 และประชุมคณะกรรมการครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ณ ห้องประชุมลาเวนเดอร์ 2 โรงแรม TK Palace and Convention ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพ โดยมีนางจารุนันท์ อึ้งภากร ประธานกรรมการมูลนิธิน้ำเพื่ออีสาน ได้ให้สัมภาษณ์ว่าในปี 2564 นี้ ทางมูลนิธิยังคงมุ่งมั่นที่จะขุดบ่อน้ำประจำไร่นา 1 แปลงนา 1 บ่อน้ำ ตามพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 และต่อยอดศาสตร์พระราชาให้กับเกษตรกรรายย่อยในภาคอีสาน กับการไม่มีน้ำใช้ในการเพาะปลูก แต่ในปีนี้เราจะมีการนำเอาพลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานทดแทน เพื่อส่งเสริมการทำการเกษตรอย่างยั่งยืน ที่ผ่านมาทางมูลนิธิได้ทำกิจกรรมช่วยเหลือ และยกระดับเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการธนาคารโค กระบือ แพะ แกะ แบบบวร ศูนย์รับรองสมรรถนะบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ เกษตรกรตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างความภูมิใจในอาชีพเกษตรกรรม อีกทั้งช่วงโควิดที่ผ่านมาในปี 2563 ทางมูลนิธิยังทำโครงการมอบถุงยางชีพด้วยความห่วงใย ต้านภัยโควิด -19 เป็นกิจกรรมที่ร่วมกับเครือข่ายภาคเอกชน เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทั้งนี้ยังมีโครงการอีกหลายโครงการที่ทางมูลนิธิทำอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดค่ะ
ในปี 2564 นะคะ มูลนิธิก็ยังคง วัตถุประสงค์ในการทำงานเพื่อหาแหล่งน้ำให้กับเกษตรกรที่ประสบภัยแล้งนะคะ แต่รูปแบบของในปี 2564 จะเปลี่ยนไป เนื่องจากว่าเราจะทำบ่อที่มีสะดือบ่อที่เจาะเชื่อมโยงกับธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างน้ำใต้ดินกับน้ำบนดินนะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเราจะมีการเจาะบาดาลแล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมาช่วยทำให้น้ำเนี่ยเติมเต็มบ่อเพื่อว่าจะได้กลับมาทำทฤษฎีใหม่ได้ตามแนวพระราชดำรินะคะ อีกส่วนหนึ่งซึ่งเราจะทำเพื่อต้อนรับ ความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกว่าให้เกษตรกรสามารถอยู่ได้อย่างพอเพียง คือเราจะทำเศรษฐกิจฐานรากให้เน้นให้เกษตรกรเนี่ย สร้าง ผลิตภัณฑ์ ในไร่นาเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองได้ อย่างเช่นเรามีโครงการที่จะให้เกษตรกรเลี้ยงเป็ดไข่นะคะ เพื่อที่จะได้มีอาหารได้ทานแล้วก็ออกไปขายเป็นรายได้นะคะ หรือว่าทำฟาร์มปูนาค่ะ อันนี้เป็นการต่อยอดวิถีชีวิตของเกษตรกรให้เขาอยู่รอด ไม่ว่าจะมีภัยอะไรในสถานการณ์โลกเข้ามา เขาก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทยด้วยกัน แล้วก็เกษตรกรก็คือผู้ที่ผลิตผลต่างๆ มาให้เราทั้งประเทศได้ กินดีอยู่ดีกันนะคะ ก็เชิญชวนว่าพวกเราเนี่ยช่วยกันบริจาคเงิน หรือว่ามาสมทบทุนในการสร้างแหล่งน้ำให้เกษตรกรนะคะ ไม่ว่าจะรูปแบบของการขุดบ่อ ที่มีสะดือบ่อเชื่อมกับธนาคารน้ำใต้ดิน หรือจะขุดบาดาลและใช้พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานทดแทนนะคะ หรืออาจจะเป็นโครงการที่ เราช่วยให้เขาได้ต่อยอดในการ ดำเนินชีวิตอยู่ได้ เช่น โครงการฟาร์มเป็ดไข่ หรือว่าฟาร์มปูนานะคะ ถ้าท่านสนใจช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะคะ ให้ชีวิตของเกษตรกรดีขึ้น ไม่ใช่เขาจะดีขึ้นอย่างเดียว ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทางการเกษตรที่ถึงมือเราก็จะอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลน เราก็สามารถอยู่ในประเทศไทยเราได้อย่าง ไม่ต้องเดือดร้อนค่ะ
Hotline Thailand.